อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
ยกแรกไม่ผ่าน บาเยิร์น ปัดบิดแรกของแมนยู ขอซื้อเบนจาแมงปาวา สื่อเยอรมันยืนยัน แมนยูไนเต็ดเปิดฉากยื่นข้อเสนอถึงบาเยิร์นแล้ว หลังอยากได้เบนจาแมงปาวามาแทนที่แฮร์รี่แม็กไกวร์ก่อนโดนเสือใต้บอกปัดทันควัน สปอร์ตบิลสื่อชั้นนำของเยอรมันรายงานข่าวว่า บาเยิร์นมิวนิกยักษ์ใหญ่แห่งบุนเดสลีกาปฏิเสธข้อเสนอเริ่มต้นจากปีศาจแดง ที่ยื่นทาบทามเบนจาแมงปาวากองหลังดีกรีทีมชาติฝรั่งเศส ปีศาจแดงตกลงจะขายแฮร์รี่แม็กไกวร์ปราการหลังทีมชาติอังกฤษให้กับเวสต์แฮมด้วยค่าตัว สามสิบ ล้านปอนด์ แต่ตัวนักเตะยังไม่ได้ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับทางขุนค้อน อย่างไรก็ตามเชื่อว่าจะได้บทสรุปในอีกไม่กี่วันข้างหน้า จากการที่แม็กไกวร์จะบอกลาโอลด์แทรฟฟอร์ดทำให้แมนยูต้องหากองหลังคนใหม่ โดยมีข่าวว่าเล็งไว้สามคนคือ ปาวา ชองแคโตดิโบ และเอสมอนแทปโซบา สปอร์ตบิลเผยว่าแมนยูเปิดฉากยื่นข้อเสนอถึงบาเยิร์นแล้ว แต่บาเยิร์นบอกปัดทันควัน อย่างไรก็ตามเชื่อว่าแมนยูจะกลับมายื่นข้อเสนอใหม่แน่นอน ถ้าปล่อยแม็กไกวร์เรียบร้อยแล้ว ยักษ์ตุรกีพร้อมคว้ามาซิยาวต่อหลังได้เฟร็ดมาจากแมนยู หลังคว้าเฟร็ดแล้ว เฟเนบาเช่ก็เตรียมเดินเครื่องคว้าอองโตนี่มาซิยาวมาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อเนื่องด้วย ต่อกรณีเฟเนบาเช่เตรียมเช็คบิลคว้าตัวเฟร็ดกองกลางแซมบ้ามาจากแมนยู ยังมีรายงานต่อว่าทีมดังของตุรกีรายนี้เตรียมเดินเครื่องคว้าอองโตนี่มาซิยาวมาร่วมทีมต่อเนื่องกันด้วย เฟร็ดกำลังเดินทางเข้าไปเปิดตัวกับเฟเนบาเช่อย่างเป็นทางการ และได้เผยคำอำลาต่อแมนยูไนเต็ดเอาไว้แล้ว แต่เฟร็ดก็ไม่ใช่แข้งปีศาจแดงคนเดียวที่อยู่ในสายตาของเฟเนบาเช่ โดยสื่อตุรกีระบุว่าพวกเขาจะยื่นข้อเสนอเพื่อคว้ามาซิยาวมาเล่นในซุปเปอร์ลีกตุรกีต่อไป ยังมีการคาดหมายว่าแมนยูมีสิทธิ์ปล่อยฟรีกองหน้าฝรั่งเศสให้กับเฟเนบาเช่ด้วย เพื่อตัดค่าใช้จ่ายในส่วนของค่าจ้างมหาศาลลงไป และตอนนี้นักเตะก็เหลือสัญญากับทีมแค่ปีเดียวเท่านั้น ด้านมาซิยาวต้องการสัญญา สาม ปีจากเฟเนบาเช่ ค่าจ้างประมาณ แปดหมื่นสามพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ รวมถึงโบนัสตอนเซ็นสัญญาอีกก้อนหนึ่งด้วย จิ้มชื่อตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ลิซันโดมาเตเนส เลือกคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟในฝัน ลิซันโดมาเตเนสปราการหลังทีมชาติอาร์เจนตินา ตัดสินใจเลือกอดีตเซนเตอร์ฮาล์ฟแมนยูว่าเป็นดาวเตะที่เขาอยากเล่นด้วยมากที่สุด โดยมั่นใจว่าจะเป็นคู่ขาในฝันเลยทีเดียว มาเตเนสย้ายจากอาแจ็คเมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว สร้างผลงานลบคำสบประมาทของเก่ากูรูได้อย่างยอดเยี่ยมในเรื่องของส่วนสูง โดยการพาแมนยูคว้าแชมป์คาราบาวคัพ และเข้าชิง เอฟ เอ คัพ บวกกับจบอันดับ สาม ของพรีเมียร์ลีก ได้โควต้าเล่นถ้วยแชมเปี้ยนส์ลีก กระทั่งล่าสุดถูกสอบถามว่าหากเลือกได้อยากได้เซนเตอร์ฮาล์ฟคนไหนเป็นคู่ขา มาร์ติเนสซึ่งปัจจุบันจับคู่กับราฟาเอล วารานในทีมผีแดงได้ระบุอย่างลงตัวว่าขอเลือกเนมันยาวิดิช ผมขอเลือกวิดิชสภาพจิตใจความมุ่งมั่นของเขามีความกระหายตลอดเวลา คุณก็รู้ไม่ใช่หรือ ทั้งนี้อดีตขุนพลทีมชาติเซอร์เบียซึ่งย้ายมาจากสปาร์ตักมอสโกเมื่อปี สองพันหก ได้แชมป์ร่วมกับแมนยู สิบห้า รายการ แบ่งเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีก ห้า สมัย รวมถึงแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกและแชมป์สโมสรโลกในปี สองพันแปด ตลอดระยะเวลาในการรับใช้สังเวียนโอลด์แทรฟฟอร์ด แปด ปี มีสถิติลงสนาม สามร้อย นัดซัดไป ยี่สิบเอ็ด ประตู บ๊ายบายแมนยู ภาพมันฟ้อง เฟร็ด มุ่งหน้าสู่ตุรกีซบทีมใหม่ แฟนผีโบกมืออำลาเฟร็ดหลังมุ่งหน้าสู่ตุรกีแล้ว แมนยูโอเค ปล่อยให้ย้ายซบเฟเนบาเช่ ค่าตัวบวก add-on สิบห้า ล้านยูโร เฟร็ดกองกลางทีมชาติบราซิลปิดฉากชีวิตค้าแข้ง ห้า ปีกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หลังมีภาพเจ้าตัวนั่งเครื่องบินออกเดินทางสู่ประเทศตุรกีแล้ว ก่อนย้ายไปเล่นให้กับเฟเนบาเช่อย่างเป็นทางการ ปีศาจแดงตอบรับข้อเสนอ สิบห้า ล้านยูโร โดยแบ่งเป็นเงินค่าตัว สิบ ล้านยูโร บวกโบนัสเงื่อนไขต่างๆอีก ห้า ล้านยูโรจากเฟเนบาเช่ และตอนนี้นักเตะก็เตรียมเข้ารับการตรวจร่างกาย ฟาบิโซโรมาโน่นักข่าวแวดวงลูกหนังคนดังชาวอิตาเลียนโพสต์รูปของดาวเตะวัย สามสิบ พร้อมข้อความว่า เฟร็ดมุ่งหน้าสู่ตุรกีเพื่อย้ายไปอยู่กับเฟเนบาเช่ โดยเดินทางไปกับมาเซโล เพตตินาติ เอเย่นของเขา ทั้งนี้เฟร็ดลงเล่นไป สองร้อยสิบสาม นัดทำไป สิบสี่ ประตูตลอดระยะเวลา ห้า ฤดูกาลที่สวมเครื่องแบบปีศาจแดง หลังย้ายมาจากชัคตาร์โดเนตเมื่อปี สองพันสิบแปด เฟร็ดแถลงอำลาแมนยูอย่างเป็นทางการ เฟร็ดร่ายถ้อยคำอำลาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างเป็นทางการแล้ว เพื่อเตรียมเข้าเปิดตัวเป็นนักเตะใหม่ของเฟเนบาเช่ มิดฟิลด์จอมลีลาย้ายจากชัคตาร์โดเนตมายังโอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยราคาสูงถึง สี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์ในยุคของโชเซ่ มูรินโญ่ แม้จะสร้างผลงานได้ไม่ดีนักจนโดนตำหนิหลายครั้ง แต่ก็ลงสนามไปมากถึง สองร้อยสิบสาม นัดในระยะเวลา ห้า ปี ซีซั่นก่อน เอริกเทนฮากก็ใช้งานเฟร็ดมากถึง ห้าสิบหก นัด แต่เทนฮากไม่ลังเลที่จะปล่อยขายให้กับเฟเนบาเช่ ที่ณตอนนี้เหลือเพียงการประกาศดีลอย่างเป็นทางการเท่านั้น เฟร็ดถือโอกาสนี้ร่ายถ้อยคำอำลาทีมปีศาจแดงผ่านโซเชียลมีเดียว่า ขอบคุณสำหรับทุกอย่าง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด วันนี้ถือเป็นการสิ้นสุดหนึ่งในฉากที่สวยงามที่สุดในอาชีพของผม ผมอยู่ในความฝันของการได้สวมเสื้อให้หนึ่งในสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ผ่านช่วงเวลาทั้งขึ้นและลง ผมจากมาด้วยความมั่นใจว่าผมได้ทุ่มเททุกอย่างอย่างดีที่สุดเสมอ ทั้งในช่วงของการซ้อมและในเกมการแข่งขัน มันเป็น ห้า ปีแห่งความฝันที่แท้จริงสำหรับผมและครอบครัว ผมจะซาบซึ้งกับโอกาสที่ได้รับนี้ตลอดไป เวสต์แฮมยูไนเต็ดยื่นข้อเสนอขอซื้อแฮร์รี่แม็กไกวร์กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อยเมื่อช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมา แต่ยังไม่มีการตอบรับจากนักเตะและต้นสังกัดแต่อย่างใด ซึ่งเดวิดมอยได้ออกมาพูดถึงความคืบหน้าในเรื่องนี้ เดวิดมอยผู้จัดการทีมเวสต์แฮมได้ออกมาสัมภาษณ์ถึงความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับการยื่นข้อเสนอขอซื้อแฮร์รี่แม็กไกวร์กับทางแมนยูหลังจบเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนที่ผ่านมา ปีศาจแดงตกลงยอมรับข้อเสนอ สามสิบ ล้านปอนด์ของทัพขุนค้อนในการขอซื้อแฮร์รี่แม็กไกวร์แล้วเมื่อช่วงปลายสัปดาห์ แต่หลังจากนั้นก็ไม่มีความคืบหน้าใดๆตามมา เมื่อเดวิดมอยถูกถามถึงเรื่องนี้รวมถึงสถานการณ์ภายในทีมที่มีนักเตะได้รับบาดเจ็บหลังจบเกมที่เวสต์แฮมทำได้แค่เสมอกับบอร์นมัธไปด้วยสกอร์ หนึ่งหนึ่ง เดวิดมอยได้กล่าวกับสื่อว่า เราจะไม่พูดถึงนักเตะของสโมสรอื่นและผมก็หวังว่าทีมอื่นก็จะทำแบบนี้เหมือนกัน ส่วนเจมส์วอร์ดพราวนั้นยังอยู่ในการดูแลของแพทย์ ผมยังไม่สามารถบอกอะไรคุณได้มากไปกว่านี้ได้ เอสัน อวาเรสยังไม่ได้ลงซ้อม เราต้องให้เขากลับมาซ้อมดูก่อนแล้วค่อยตัดสินใจอีกที เดวิดมอยกล่าว สรุปข่าวตลาดซื้อขายนักเตะ ฟูแล่มเปิดตัวอาดามาเตาเล่มาร่วมทีมแล้วอย่างเป็นทางการแบบไร้ค่าตัวพร้อมเซ็นสัญญา สอง ปี เบอร์สลีย์เปิดตัววิลสันโอเดเบิร์กจากทรัวมาร่วมทัพอย่างเป็นทางการด้วยค่าตัว สิบสอง ล้านยูโรพร้อมเซ็นสัญญา ห้า ปี เฟสประกาศอำลาแมนยูอย่างเป็นทางการหลังบรรลุข้อตกลงย้ายไปร่วมทัพเฟเนบาเช่ ไบรตันเปิดตัวเนโอตอมกองกลางจากเอเบเรซิกมาร่วมทีมอย่างเป็นทางการ มอยเคสไคเซโดจะเซ็นสัญญากับเชลซีเป็นเวลา แปด ปีพร้อมออปชั่นเพิ่มอีก หนึ่ง ปี แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมเจรจากับบาเยิร์นในการขอซื้อเบนจามินปาวา เบซิกตัสบรรลุเงื่อนไขส่วนตัวกับเอริกแบยี่กองหลังของแมนยูไนเต็ดแล้ว เชลซีใกล้บรรลุข้อตกลงคว้ามอยเซสไคเซโดจากไบรตันแล้วด้วยค่าตัว หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านปอนด์ เชลซีต้องการเซ็นสัญญากับทั้งมอยเซสไคเซโดและโรเมโอลาเวีย แม็คคลิวมันบรรลุข้อตกลงสัญญาฉบับใหม่กับวูฟแฮมตันออกไปอีก ห้า ปีแล้ว เชลซีกำลังได้รับความสนใจในตัวแคสเปอร์ชไมเคิลนายทวารของนีดเข้ามาแทนที่เกปาอาลิซาบาลากาสเปอร์ยื่นข้อเสนอ ยี่สิบเจ็ด ล้านยูโรในการขอซื้อเกฟเออร์บันกองหน้าของเกนต์เพื่อมาแทนแฮร์รี่เคน ผู้จัดการทีมเซาท์แฮมป์ตันยืนยันว่าดีลการย้ายออกของโรเมโอลาเวียใกล้ได้บทสรุปแล้วท่ามกลางข่าวพัวพันกับลิเวอร์พูลและเชลซี ลูคัส ปาเกต้าบรรลุข้อตกลงกับแมนซิตี้แล้วด้วยเงื่อนไข หก ปี อาร์เซนอลตั้งค่าหัวของทาเคโรโทมิยาสึเอาไว้ที่ สามสิบ ล้านปอนด์ท่ามกลางความสนใจจากอินเตอร์มิลาน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังให้ความสนใจในตัวองเดรโอนาน่ากองกลางของเอเวอร์ตัน แมนยูไนเต็ดยังคงเลื่อนการตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของเมสันกรีนวูดออกไป เรอัลมาดริดบรรลุข้อตกลงคว้าตัวเกบา อาริซาบาราก้ามาจากเชลซี ด้วยสัญญายืมตัว บาร์เซโลนาใกล้บรรลุข้อตกลงคว้าตัวโชคันเซโลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยสัญญายืมตัวพร้อมออปชั่นซื้อขาด ฟิออเรนติน่าเปิดตัวลูคัสเบลทานกองหน้าจากลิเวอร์เพลมาร่วมทีมอย่างเป็นทางการด้วยค่าตัว สิบสอง ล้านยูโร อินเตอร์มิลานประกาศปล่อยฟิลิปสแกนโควิดไปร่วมทีมซามโดเรียด้วยสัญญายืมตัวอย่างเป็นทางการ